ลงไม่เป็นนะคะไทเกอร์ลงได้ยัง โอ้ลงไม่ได้ก็ ช่วยไม่ได้แล้วนะแม่ช่วยไม่ได้แล้วลงไม่ได้นะทำขนาดนี้แล้วจุดชมวิวใหม่เลยนะเนี่ย หอคอยเลยเนี่ย ทำเป็นหอคอยให้ลูกๆโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยคอยชมวิวน้องแมวเป็นไงลูกสบายไหม หน้าก็รู้ละ สุดยอดของความสบายละ พลาดเลย เอาตัวพาดเลย นะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะนะ สบายแล้วสิน่ะ พุงปิ้นแล้วนะ ลงมาหรือยังแม่ไปแล้วนะไปทำงานละ ลงไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้ละขนาดนี้แล้ว ทำเป็นขั้นเป็นขั้นบันไดให้เรียบร้อยเนี่ยอยู่นั่นแหละสบายแล้ว